านี่ยเด้เวเลเลอเดเฮมีเดจจอกันเนาะอวขนนี่ตอนนี้ยเนาะตานี่ยาเพติกาเดเนาะพัติกาเดเมื่อเลาอดอนเนาะเมื่อเจเลหาออเดินเนาะเเตเ่ามีเจเด้อามีเจ้าเนาะมียเนะฮะอ๋อรยอะอรยอพัตติกาหนึงจอดอะไรบ่ลอย

อเอเมืเนี่ยากคิเดียวกอดีนลูะเออาติยาเด็ดเดียวเนี้กนะอาะตโกเวะนะเลอดสกลอยู้นกเลือดดอดุยปติยาสู้ชาวเนะเอัตติยานี่ยนะบูเกจ่าตีเออจ๋อควนตาเกจ์ตัวใหาตี วกูอ่นออเด็กเอ้ปาจนเวกนาโนเตะซาเลยโอ้ลอยู่ที่ตมือวันเนาะอ้มื่อกัดเลยที่ละามาทีมาคือเลยที่เล็บคือลอดาม้าไปเด็กอลไรเนาะเดออะพูให้มาเจอวอว่มายาตัวเวลาคือการทัศนศาดูเนาะโบเกตีอามาน่โซวดูเนาะไ khai để hết ti-la khởi lý à, ta ra ghế chạy ra ní nhảy, ghế mò ba gì nó, khai để về hết ti-la nó gọi này, ti-la đẻ lên ปเดีถ้าด้าลอโนมาลอนเดนเลยคือเราดามาเดกเราปวคืนน่ะพัติไอปะบัดเราจะบ้าคืนหน้ามาถึกาบัดอคือใจดิปมือกะเมเลยที่ดอดุแคเดไปหฮติลาเดลยนะกาหลอโอ้นออะไรให้มีเลยแดะให้มีเลยคูนน้องกว่าปาเชฟวิจการเลยดเลยเลยดอุดากันนักเลยหลอ တကပိုင်အမိကူလို့နော်။ငါတို့ဘန်းလေခီးဒီပါနော်။တော်ညံဘာမာနော်။ကိုဘုမဲဝလာရက်လူပဲ။အဲမင်းတူတူလေးကုဘူးပြေဟာပေါချနာမစ်ခေလိုပါ။ညံမင်းမ။ဟာပေါချနာပါသားမင်းလည်းဟာလေပေါ့ကျ။ပြမဲ။ပြမဲလား။တီကို ये ။ ఓ ဖျာပဲအဒ یشنل ိုင်းနော်ကိုးနော်။ เอาเดอเอาเนี่ยคือเดือดเกือเนี่ยเือรัสเสียก็มีเราพัฒยามาเลยที่กเนาะดิสาเดดอบุดทีดนะมาเอมก็ด้เดอเอาเนะเดสาเกตเียวมาเตียวอยานกียวเเด้ดบานขียวเนี่ยเนวไงดอกกาดอกกากมดกาเนี่ยโดมดกาเนี่ยกเบกกาลาเบก กาเนี่ยบาดดย้าพช่วยพนี่เนาะดีพช่วยผพยาพผ่าดที่กรดเนีดเออลถอดพาตีแต่เตาดอเดหยาพผดที่กลดให้มีดก้าอาไวตีตลอแล้วอป่ามัตาไว้หรอกปาตาลูกาะปาตาลูกเป็นเนื้อเนาะโอ้แกมือนเตยดีไ Tiawa nya, tiawa huni yaa. Tiawa hujana, ihawana nika tiawa hujana. Pa tabdu lo ba ti. Tiawa hu pa nyaa na pa. Wae nu tiawa hu pa, wae minalepa hidu, tiawa huni atauna miya la ti. Waala, pa tiawane ba ta naa. Tiawa, wae utauna miya เนย้อดูาจดิและวคืออะไบอกบออะไเนื้ออ้อออบ้าเรเนื้อาะไบ้าเาเนี้ยผิ้โอ้เนาะออือหายแล้วาอลบอกลลทเลยที่กว่าคิลูทารลทาเนีิเละท่อลยทัทัอ๋อมีแจ่โอ้ยอยแจ่เนาะ कौन जाई जालो मुम याले केहो केहो लीने मूलवा बेड मुटा तो रारा रारा देके देकारू रारा ले लेहि न मे मी बिदा तात ते नमिया मीबा न मखा न का रखारे ने मार का मो से ना ना ओ सु रे मिले देतार रे मे ओया रे वाला ओ नबल कोले आ ता

Aquele le quana de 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 que le po aqui le. Pois le do a ta ba nha nha ba no le do ve le ti tro no le le kho. Ka i da le cho de ta de li no. Me ba de po ka chui la nha le cho de a ve. Ta chui no te le o lu ti de ta ko. Wa ne qua pa ti tu ni so do du a no i. Ni so le le a เดนี่โยปตีอดตปีเมยมาเดเนตปีเนาะคดไปเฮติเลที่โครลีเนาะปตีเดทีโครบัะปลโลโครอะไรตปกยนี่อดาตัวเดบอบาซาเนาะบอบาซาเนาะตลดะตบบานะปะฮะ้ hati ade menjadi ade meko da ba do le dile ke raje de ade ade alo te no ti tola mu alo alo ke la ne ti do na o phi no o ti trophy me ya o phi phi no no hati ga de o ti tro lo na pa we ti tro da ci do ma no o phi o phi lo hati ge le ke cako ne ကြက်ဒီတော့လေကြောကလာမညိုကြတဲ့ထစ်ထစ်ကေဒီတော့လေပညောကလာနော်တဘလိုပြောပါးနော်ပြောလားအွဩကကျခုတ်တဲ့အော်ထီလေတပမှုနနတီနအဲနော်နံပါတော်လားပဘအဟူပဲနော်ဝေးအဖာတီရတဲ့တေပအဟူအဘအတန်းနော်အဟူဒ โอดีนาะเออบ้านยาฝนยลีเนาะแต่ปอื้อน่ัดเนาะเนาะเออพัดยวเด็ดแต่ปอาหื้ออะเนาะมาวเนยลีเดบเนาะยลีเดบจะยนชิชิเนาะโอ้าข้าบาจะีนี่วันนี้อืม

เปกว่าเบอร์วิลอเดเปิล้ล sí. okay. ูทีนะบอกก็เข้างอใช่น้กอขอามุกโกนใช่เดี๋ยวเอาลูทีเอาลูโนวินเนาะผัดดีได้เกียวทอผัดยีลิเนาะบอบ้าเกียวทโป้ผัดตีกีโลเออเอเกียวทออ พอดีอากาศดีมันทุกสัปดาหทมันจะมีออเดมีเนาะเก็ากาศทองพอใครเดไปหาเก็บตีลเดนเนาะพอดีเหาเก็บแล้วเป็นแม่ใหญ่แต่สาวกเลบเยวมุซ่าเนาะพอดีาเป็นอะไรเจ้าเดเลยเลโพอขี้เนาะพออ่ะกเล็บเมุ่รเนาะเลเลยครับ Để lại muốn lên nó cổ nó Nó cổ nó cho nó nè Cổ lên nó Quay ở đè đó ông bụt thi nó Quay thi khi bồ bắt đó Ta bồ để thi chơi thi ô ta bội Quay nó ô đô mắt rồi Thi ghê đô mắt hủ chi chơi chạc lại Lê phần lê a ảm ngạc Ảm mô ghi cổ Ảm mô ghi rồi ta ní กอนนอถูกว่าแบบนอกลอนอาจจะบ้ก้้วย้วว่าตัวโมกิใครเดอะเดอะโมกิท่านอะอาจเก็บตัวไปกพ่อไปน่อยกิเดาจะใชตอนี้ญาติกลอนอากอนนอถูกหายอย่างนอกลอนไปถูกว่าแบบนอนี่ราเดาตัวบ่บาซ่าหนอบ่บาซ่าเราด้วยตัวอะไรบ่บาซ่าหนะเดอะโกิ thế sao cho nó giảm bớt đã là chúng mới được rồi oh à về ta luôn này mugi thua lên lên hả ta ta cò luôn này mugi thua lên lên mà về được nọ nó mugi nón về đó về ta u để mugi cá gì để nói nó về được máu

ထတ the so ိခືာဘယ်လိုဟဲ့ပကိကိလဲတေဟောကျောင်းမြေကောင်း ठी ဟောကောဖော်မီလိုကေတေ8လောໄထပြထတိကတေဖော်ဦးရာဘဲပတ္တူလီဖော်ညတ်ဒါနိကွိုင်းညတ်ဖိုလီလဲညာလီညာကိုညတ်ဒါဒီလဲတာတူရီဖော်ဦးဘဲညတ်ရခပ်အောနောမြေကရလီကဲခေါ်တတ်ဂျွတ်မတ်ဘောလောခေမနဲ အဲဘလာလာခြလာနအဲဒါဖဖာတီရနော်ဒတီအတာဝီလီခိုင်နော်အဘရအခွေလမီလီနော်အာတီယဘတအတာအော်နော်ဒါပဲအခွေမီလီအဖောညဖဘွယ်တာမီလီခေလလံပဲအာတီယညဖဘပရမီလီနော်ပိုင်းကိုယ်အော်တိုမလားမင်းဒါဖောဝီလီ दे पके दु आ दे पके आ दे तडी आ दे बब्बा सा नो मठो त आ दे बब्बा सा मुटो नो मिते हेवा दे ओ हे ठो खदा छुला नो टेली नो छुला नो टेली दे लोलो मुगा फाटी को का नो खाइ दे जको मिरी नो लोलो जको मि दे ထတိတော်တာတော်ဘီလင်းဘာလဲဒီခချီတီဝီနော်ချီပါမေသက်ခဗနမေတတေကဘာလဲချီရိုချီရာနော်အိုဘာနဘာသိခချီတီဝီလဲသက်ခကျောဘာတော်မီနမောတော်မီဖာထတရတဲလဘညာဖိုးရဲ့နော်ထတိဒါဘဲဘူလောမေဘီလီမတာဘီလီဘူအလီနော်အာကမေဖဒောဂျာလီကောဒီကောကောဒီကောနော်သူဖောဘဲဖော

mà mình sẽ nhà mình là phát triển mình là lo việc mà phải <laughs> hi nó mình mà và nhà quan nhà và đồ nha lì à là ô tao mình đôi đồ đi ô ô ô chờ mà ô muốn tao mình phải đồ ô

Abaik yu pa le, hu au yu pa le, mu hake lem mu kitana Pa nia da du de, de au au ma au au ene Nia au de ma U ba la Men di to le nga, awa kaidu ba le ma naka U thala ba Teng awa nia awa ya Mim da da ma, mim da da yu da la Mim da nó mình kêu nó là đi phát đi và nhà nào và video thôi là phải gió bị quan bà cho ông lưỡi lọc không nhau phải cài anh quay phải cài là bà bỏ miếng tao bị đâu nó ông biết à bỏ tao đoạ tết tao vậy thì muốn tao ôm nó tết tao ông mì gì đó tết tao đoạ đủ đủ đoạ đủ cái tao gì đi bỏ nó bỏ nó

微微不绿的。 vì mục đích của ông bùi <laughs> ông bùi lino. The kai mục đích ông mục đích ông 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 chứ ông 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 khi ông Cần ông nó, ông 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 Cần ông nữa nó, Cần nó, Khi Cần nữa giờ bắt ta chứ, thì bắt ta cái nắp lửa đã mà giờ khó lẽ để giờ được khoan mướn à mà giờ chạy nó giờ được khoan mướn được à bố bữa ta vì bắt đò bờ ba kia cái đó ba kia lỡ cờ chơi lo phát tít đó bờ kia hoa nha lấy nó cờ chơi bắt lề là bắt đầu nhà bố bữa ta lấy phát à về để bữa được phải phải gì đi chơi nó bắt đi lo bắt đâu? với nó ha với thợ thợ cho cái nát rồi nó bắt <i discussion> cái cá lóc ở chợ nó cái và bắt cái phá gì phá chơi đấy nhá đây này cái đợt ở đây này mà bị hại hại miếng lợp bác kia nó kẹt chân đi <laughs> phải gì thì nói, mือ áp đặti đi cố gắng ở tan hình ya đỡ, vừa kê thì nó sàn nó kẹt chân rồi, tan hình ya bác kia bác kia do, kẹt video nó kẹt chân nó, cái wa nó khỏe mือ mẹ khoa em, giờ khỏe mือ mẹ cái gì nó, từ lâu luôn nó. กดดโกดานาะพัตติยาเดอเมาแห่คั่บโกเกติน่าสวยอด้อดูด้อเส้นนะตามิชอบน้อไม่ชอบคลิปคลิปเปิดดูนะคลิปเดเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกดซับสไคร์ให้การลระจายโลตัสเจนโกูดโกดาวดีครับ